โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ ฝนตกครับ แดดออกเอาเอา คาดว่า สีมีเห็ด ออกมาย่างเลาะกันครับ เลาะสวนมะขาม หามันกัน เพื่อมีเห็ดปวก ยืนแห้ง โอ้บักขามตัวบอก มีหมาก หมากมันไปใส่เบิดบักขาม โอ้ นี่ก็จากโมงจากยามรู้ตอนทุ่มหนึ่งแล้วมั้งนะครับ เบิ่งเด้อ ไปเลาะเบิ่งไปเลาะเบิ่งเห็ดปวก เก็บไปใส่เนาะ ว้าว ขาดเป็นละมั้งขาด แม่นเห็ดปวกบ่เนาะเก็บไปก่อนครับจังหวะนี้ <laughs> นี่มันแย่งจริง